สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้าค่อมยังมีกังวลและห่วงภรรยามากบอกเลยว่าเป็นข่าวความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการตลกไทยเราเป็นอย่างมากจากกรณีน้าค่อมชวนชื่นซึ่งก็ทำเอาคนไทยเศร้าใจกันทั้งประเทศเนื่องจากน้าค่อมนั้นสร้างเสียงหัวเราะให้เรามานานเป็นเวลาหลายสิบปีล่าสุดทางด้านหมอดูชื่อดังอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ออกมาเปิดไพ่ทำนายน้าค่อมหลังจากไปแบบกระทันหันโดยได้กล่าวไว้ว่าช่วงเวลายามค่ำคืนผมได้รับโทรศัพท์จากคุณพี่นักข่าวที่เคารพและนับถือปลายสายบอกกล่าวประมาณว่าอยากให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้เขียนถึงเรื่องราวการจากไปของน้าค่อมว่าเหตุใดดวงชะตาของคนที่สร้างความสุขให้กับคนไทยตลอดมาจึงจากไปได้ไวเพียงนี้เป็นเพราะสาเหตุใดโรคภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทำไมถึงได้น่ากลัวเพียงนี้ชื่อนี้เชื่อว่าทุกคนที่เติบโตในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นคนชอบดูตลกดูหนังดูภาพยนตร์ดูอะไรที่เกี่ยวกับความสนุกสนานมักจะมีชื่อนี้ไปเกี่ยวข้องกับการพูดถึงทั้งสิ้นน้าค่อมหรือคุณอาคมปรีดากุลเกิดเมื่อวันที่ห้ามกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด อายุ หกสิบสาม ปีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทยที่สร้างความเฮฮามาตลอดยิ่งมีชื่อเสียงตลอดในทุกๆเรื่องที่น้าค่อมเล่นและเราอยากจะรู้ว่าเหตุใดจะต้องมาจากไปด้วยผลกระทบจากโรคภัยที่มีชื่อว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจริงๆหลายคนก็จะรู้ว่าน้าค่อมจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนั่นก็คือเบาหวานความดันเส้นเลือดสมองตีบและเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับใครที่มีโรคเหล่านี้และหากไปติดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จะทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกตามที่หมอบอกหรือตามข่าวสารทั่วไปที่กล่าวถึงโรคนี้และไม่มีใครคาดคิดว่าจะไวอะไรปานนี้ที่ดูจะปุบปับเมื่อเทียบกับเวลาที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ระบาดในรอบนี้โดยเวลาเพียง สองถึงสาม อาทิตย์จากการได้รับข่าวการติดไวรัสโควิด สิบเก้า ของน้าค่อมและได้ภาวนาขอให้น้าค่อมหายเช่นเดียวกับใครๆหลายคนและหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้าค่อมแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นเราจึงอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของน้าค่อมในวัย หกสิบสาม ปียิ่งได้รับทราบจากข่าวถึงพิธีฌาปนกิจของน้าค่อมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและห้ามเปิดโลงบอกลายิ่งพาให้เศร้าใจกับเหตุการณ์เช่นนี้มากคนในครอบครัวบางคนไม่สามารถมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายได้เป็นใครก็คงจะเจ็บปวดกันทั้งนั้นเราจึงอยากรู้ว่าดวงชะตาของน้าค่อมในเหตุการณ์แบบนี้ไพ่ยิปซีจะบอกเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรจะได้ไพ่ยิปซีอะไรบ้างหากไพ่ยิปซีสื่อสารกับน้าค่อมได้น้าค่อมอยากจะบอกอะไรผ่านไพ่ยิปซีบ้างผมตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงน้าค่อมได้ไพ่หนึ่งไพ่ห้าดาบ สองไพ่ Strength หรือผู้หญิงทรงพลัง สามไพ่สี่ดาบ สี่ไพ่ราชาถ้วย ห้าไพ่ราชินีไม้เท้า หกไพ่แปดไม้เท้า เจ็ดไพ่สองดาบ แปดไพ่สี่ไม้เท้า ห้าไพ่ The Emperor หรือไพ่จักรพรรดิ สิบไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระสังฆราช ดูจากความหมายไพ่ใบแรกก็หมายถึงความเหนื่อยความล้า จากโรคภัยที่ทำร้ายร่างกายหมดแรงต้านทาน จนถึงกับต้องเสียชีวิตจนเป็นข่าวดังตลอดทั้งวัน ทั้งโลกโซเชียลทีวีหน้าสื่อต่างๆ เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการตลกท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่ได้สูญเสียคนเก่งแถวหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คน ความล้มเหลวของอวัยวะภายในร่างกายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาของแพทย์ เมื่อวิเคราะห์จากไพ่แล้วไพ่จะสื่อถึงว่าน้าค่อมยังคงเป็นห่วงภรรยามากๆ ดูจากไพ่ Strength ที่หมายถึงผู้หญิงก็คือคู่ชีวิตของน้าค่อมที่ได้ป่วยจากไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน แต่ไพ่ยังคงจะสื่อถึงให้ภรรยาเข้มแข็ง เดี๋ยวจะปลอดภัย แต่ต้องใช้เวลาเพราะมีไพ่สังฆราช หรือ The Hierophant ไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะหมายถึงการรักษาจะดีขึ้น แต่ไพ่ของน้าค่อมได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าดาบ สื่อถึงการพ่ายแพ้การเสียชีวิต อันเกิดจากร่างกายที่ไม่สามารถจะทนทานกับไวรัสนี้ได้ ทำให้ทุกส่วนในร่างกายถูกทำลายลง ไตปอดระบบหายใจล้มเหลว หลังจากรักษาตัวมาการรักษาตัวไพ่สี่ดาบ และสิ่งแก้ไขไพ่ใบที่เจ็ดคือไพ่สองดาบ ที่สื่อว่าน้าค่อมกังวลและยังคงเป็นห่วงภรรยา แต่ก็ถือว่าน้าค่อมไปสบายแล้วไพ่ไม่ออกมาร้ายแรงมากถึงจะเสียชีวิตไปแล้ว แสดงถึงการสิ้นสุดความเจ็บปวดทรมาน จะมีก็แต่เพียงความกังวลใจและเป็นห่วงภรรยาอย่างเดียว นอกนั้นเชื่อว่าทุกคนจะสุขสบาย และมีความเข้มแข็งที่จะดูแลตัวเองได้ และเชื่อว่าลูกสาวลูกเขยและทุกๆคน จะดูแลและสร้างความมั่นคงได้ในวันข้างหน้า จะทำให้น้าค่อมหมดห่วงขอแสดงความเสียใจด้วยครับครอบครัวน้าค่อม อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ